หมีมาแล้ว ตามพี่หนุนมา กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางกัน ง่ายจะตายนี่เห็นไหม เห็นไหมหมี พี่หนุนเชื่อว่าหมีต้องทำได้ แล้ว มา มาสิหมีตามพี่หนุนมา เอาหมีถอยกลับไปทำไม หมี หมีต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้สิ พี่เชื่อมั่นว่าหมีทำได้ หมีก็ต้องทำได้ พี่ทำได้หมีก็ต้องทำได้ มาเร็วหมี นี่เห็นไหม พี่ทำให้ดูอีกรอบแล้วเห็นไหม มาเร็ว หมีไปสิ ตามพี่หนุนไปเร็ว ไปฝึกกระโดด ถ้าหมีไม่เริ่มทำนะหมีก็จะไม่รู้เลยว่าหมีทำได้ ไปสิ ได้ค่ะหมีไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ขอบคุณพวกพี่ๆมากที่ให้กำลังใจ เย้หมีทำได้จริงๆหมีทำได้จริง ๆ ค่ะหมีมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว เย้หมีรู้สึกว่าหมีทำได้ดีด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆ ไปต่อเลยค่ะ เย้ ไปต่อเลย ขอบคุณพวกพี่ๆมากที่ให้กำลังใจหมี เย้